ทำไมต้องปรับปรุงและเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การดำเนินงาน ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาเหตุที่ต้องปรับปรุงและเพิ่มเติมหลักเกณฑ์การดำเนินงาน เนื่องจาก หลักสูตรดังกล่าวมีการใช้ดำเนินงานมาเป็นเวลานานกว่า เจ็ด ปี สมควรแก่การดำเนินการปรับปรุง เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป การดำเนินการจัดการศึกษาที่ผ่านมา บางส่วนยังไม่สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน รวมถึงชุมชนอย่างชัดเจน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ใช้ข้อมูลบริบทชุมชน และทุนทางสังคม เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้แก่กลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาทางสังคม เช่น การใช้พลังงาน การเป็นหนี้ ด้วยการให้การศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในวิถีการดำเนินชีวิต แล้วมีอะไรบ้างที่ถูกปรับปรุง หนึ่ง วิชาบังคับ สอง วิชาเลือก สาม สื่อ สี่ การวัดและประเมินผล ห้า การเทียบโอน คราวนี้เรามาดูสาระสำคัญที่ปรับปรุงกันนะครับ หนึ่ง วิชาบังคับ ปรับเนื้อหาบางรายวิชาให้มีความทันสมัยและทันต่อการเปลี่ยนแปลง วิเคราะห์เนื้อหาที่ต้องรู้ในรายวิชาบังคับ และจัดทำสื่อเผยแพร่ให้สถานศึกษาและผู้เรียนนำไปใช้ในการเรียน สอง วิชาเลือก วิชาเลือกจะแบ่งเป็นสองส่วน คือ วิชาเลือกบังคับ และวิชาเลือกเสรี โดยกำหนดสัดส่วนดังนี้ วิชาเลือกบังคับ เป็นวิชาที่พัฒนาขึ้นตามนโยบายของประเทศ และเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศในเรื่องต่างๆ ในช่วงแรกจะพัฒนาจำนวน สอง วิชาทั้ง สาม ระดับ คือ วิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน และวิชาการเงินเพื่อชีวิต วิชาเลือกเสรี เป็นวิชาที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้นเอง โดยให้ยึดหลักการในการพัฒนา คือ หนึ่ง พัฒนาแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางและเป้าหมายทางการเรียนของผู้เรียน สถานศึกษาจึงต้องวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็น และความสนใจของผู้เรียน เพื่อออกแบบแผนการเรียนรู้ ภายในแผนการเรียนรู้รายบุคคล จะประกอบไปด้วยรายวิชาต่างๆ ที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้ การพัฒนารายวิชาในแผนการเรียนรู้รายบุคคล สถานศึกษาควรดำเนินการร่วมกับผู้เรียนและภูมิปัญญา ผู้รู้ หรือผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ จัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคลและพัฒนารายวิชาต่างๆ สาม สื่อ หนึ่ง สื่อวิชาเลือกบังคับ กลุ่มพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจัดทำต้นฉบับ สอง สื่อรายวิชาเลือกเสรี สถานศึกษาจัดทำรายวิชาเลือก แล้วเสนอให้คณะกรรมการของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจารณา ตรวจสอบความสอดคล้องของรายวิชา กับแผนการเรียนรู้รายบุคคล สอดคล้องกับมาตรฐานของกลุ่มสาระในแต่ละระดับการศึกษา จากนั้นสำนักงานกศน.จึงขอรหัสรายวิชาเลือกจากระบบโปรแกรมรายวิชาเลือก ทั้งนี้ไม่อนุญาตให้พัฒนารายวิชาเลือกที่เรียนได้ทุกระดับการศึกษา สาม รูปแบบของสื่อมีสองรูปแบบ คือแบบชุดวิชาและแบบเรียนปลายเปิด โดยให้พิจารณาตามธรรมชาติของวิชา สี่ การจัดทำสื่อเสริมการเรียนรู้ กลุ่มพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย รวมถึงศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ร่วมกันผลิตสื่อเสริมการเรียนรู้ในเนื้อหาที่ยาก เพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจในการเรียนรายวิชาต่างๆ สี่ การวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลจะแบ่งเป็นสองส่วน คือ หนึ่ง วิชาบังคับ สำนักงานกศน.กำหนดสัดส่วนการวัดผลระหว่างภาคเรียนและปลายภาคเรียนเป็น หกสิบต่อสี่สิบ โดยวัดผลในเนื้อหาที่ต้องรู้และจัดทำ Test Blueprint เฉพาะเนื้อหาที่ต้องรู้ Test Blueprint ดังกล่าวจะสอดคล้องกับการสอบ เอ็น เน็ต ด้วย สอง วิชาเลือกบังคับกำหนดสัดส่วนการวัดผลระหว่างภาคและปลายภาค คือ หกสิบต่อสี่สิบ โดยกลุ่มพัฒนาระบบการทดสอบ จะเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการจัดทำ Test Blueprint และจัดทำแบบทดสอบ ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนและการวัดประเมินผลมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ สาม วิชาเลือกเสรี สถานศึกษาปรับปรุงระเบียบสถานศึกษาว่าด้วยการวัดและประเมินผลการเรียน โดยเพิ่มเกณฑ์การวัดและประเมินผล การเทียบโอน สำนักงานกศน.มีนโยบายปรับและเพิ่มเติมวิธีการเทียบโอนผลการเรียนเป็น สี่ กลุ่ม หนึ่ง การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักฐานการศึกษา ได้แก่ การเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาที่จัดเป็นระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลาย หรือเทียบเท่า เป็นต้น สอง การเทียบโอนผลการเรียนจากหลักฐานวุฒิบัตร ได้แก่ การเทียบโอนจากการฝึกอบรม การเรียนหลักสูตรระยะสั้น เป็นต้น สาม การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ ได้แก่ การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์จากการทำงาน การประกอบอาชีพ ความสามารถพิเศษด้านกีฬา ดนตรี หรือการแสดง และการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์กลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เป็นต้น สี่ เทียบโอนจากผลการสอบหน้าจอ นั่นคือเหตุผลนะครับคุณผู้ชมว่าทำไมเราถึงต้องเพิ่มเติมและปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินงานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทราบเรื่องนี้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาทำใบงานกันแล้วแหละครับ ตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านน่าจะทำใบงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยครับ สิ่งที่สถานศึกษาจะต้องนำไปดำเนินการ คือ หนึ่ง ด้านหลักสูตร หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษานำวิชาเลือกบังคับและเลือกเสรีที่พัฒนาขึ้นไปบรรจุในหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำวิชาเลือกเสรีได้ตามจำนวนหน่วยกิตที่เหลือในแต่ละระดับการศึกษา และสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนรายบุคคล รวมถึงสอดคล้องกับบริบทของชุมชน สังคม เพื่อจัดเป็นแผนการเรียนรู้รายบุคคล ซึ่งสถานศึกษาปรับโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา และขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา สอง สื่อการเรียน สองจุดหนึ่ง วิชาเลือกเสรี สถานศึกษาจัดทำเอง ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการวิชาการ และคณะกรรมการสถานศึกษา สองจุดสอง การพัฒนาสื่อ พัฒนาในรูปแบบของแบบเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือชุดวิชา หรือเป็นแบบเรียนปลายเปิดในบางวิชา เพื่อพัฒนาการคิด การวิเคราะห์ และการเขียน รูปแบบเช่นเดียวกับชุดการส่งเสริมการป้องกันการทุจริต สาม การขอรหัสรายวิชาเมื่อสถานศึกษาพัฒนาวิชาเลือกที่สอดคล้องกับแผนการเรียนรู้รายบุคคลเสร็จแล้ว ต้องเสนอให้สำนักงานกศน.จังหวัด พิจารณาความสอดคล้องของรายวิชา กับแผนการเรียนรู้รายบุคคล แล้วจึงออกรหัสวิชาให้แก่สถานศึกษา สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาบังคับ สถานศึกษาต้องชี้แจงให้ครูที่จัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำ Test Blueprint มาเป็นเป้าหมายในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชา และต้องจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ บรรลุตามที่ Test Blueprint และมาตรฐานการเรียนรู้ในแต่ละระดับการศึกษา ห้า การวัดและประเมินผลสถานศึกษา ในการกำหนดหลักเกณฑ์การวัดและประเมินผลวิชาเลือกเสรี และจัดทำประกาศ ระเบียบ หรือหลักเกณฑ์การวัดและประเมินผล